ดีจ้า มื้อนี้ก็พามาเบิ่งเข้าฮั้วเข้าสวนเฮาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือผลผลิตของไอ้เกษตรกรรมสันหลังของชาติเฮานี่ล่ะค่ะ คือปลูกพืชทุกชนิดในไร่นาของเฮา เฮ็ดแบบไร่นาสวนผสมเนาะค่ะ อันนี้ก็คือต้นส้มโอค่ะ อายุก็ประมาณปีกว่าๆ ค่ะ ปีกว่าๆ เธอจะออกลูกแล้วค่ะ สองลูกพุ้น ต้นนี้ก็สิประมาณปีกว่าๆ ก็คือเฮาซื้อไอ้พันธุ์มาปลูกเนาะค่ะ เป็นส้มโอนครชัยศรีหรือหยัง ฝั่งนี้ก็สิเป็นต้นบักม่วงค่ะ ต้นบักม่วง ต้นกล้วย เฮาจะปลูกสลับกัน อันนี้ก๊อกน้ำนี่เฮาก็ต้องต่อไว้ตลอดปีนะคะ ยามแล้งเฮาก็สามารถหดได้ น้ำนี่เฮาก็เอามาจากบ่อบาดาล ที่เฮาเจาะเองค่ะ นี่เฮาเฮ็ดแบบไร่นาสวนผสมนะคะ นี่จะมีต้นไม้ พืชเศรษฐกิจทุกอย่างค่ะ เพราะว่าเป็นหน่อไม้ ตะไคร้ ข่า มะละกอ กล้วย อ้อย บักพร้าวจั่งซี้ค่ะ เราจะเป็นบ่อปลา ปลานี่เฮาก็เอาขึ้นขายได้ตลอดปีค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ